มาต่อกันที่ อี พี ที่ห้านะครับ อี พี นี้เราจะเริ่มติดงานลามิเนตกันแล้ว เริ่มจากติดที่ผนังตรงกลางนะครับ ซึ่งตำแหน่งนี้เราไม่ต้องติดเต็มแผ่นก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดแผ่นลามิเนต จะติดเฉพาะบริเวณขอบนะครับ เพื่อให้รับกับสันไม้ที่เราจะโชว์ด้านหน้าอีกที ส่วนที่เป็นส่วนเกินจากชิ้นงานนะครับ เราก็จะขัดออกด้วยตะไบนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งชิ้นนี้ค่อนข้างจะซับซ้อนหน่อยนะครับ เราจะต้องมีการบากช่องนะครับ เพื่อให้เข้ารับกับชิ้นงานไม้ที่เป็นแผ่นตรงกลาง ซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดในการออกแบบนะครับ จริงๆแล้วเราควรจะติดเต็มแผ่นนะครับ ก่อนที่จะประกอบเข้าไป ส่วนตัวมองว่าน่าจะสวยกว่านี้นะครับ ในส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นการประกอบคานสำหรับวางนิ้วนะครับ ซึ่งจะมีตรงกลางแล้วก็ด้านบนนะครับ ซึ่งติดกับบริเวณ top จากมันมีความหนาของลามิเนตเข้ามานะครับทำให้มันมีความแน่นกว่าปกติ เราจึงต้องขัดออกนิดหน่อยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการประกอบรางลิ้นชักแล้วนะครับ รางลิ้นชักที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นแบบซ่อนใต้ลิ้นชักนะครับ ซึ่งส่วนตัวชอบแล้วก็สวยนะครับ แล้วก็เป็นแบบ soft close นะครับ ติดตั้งก็ง่ายใส่ง่ายนะครับ ถ้าเราออกแบบมาดีแล้วตัวรางจะสามารถประกอบได้พอดีเป๊ะนะครับ การประกอบนะครับเราสามารถยึดตัวรางเข้ากับตัวตู้ได้โดยตรงนะครับ แล้วก็จะมีสลักอีกส่วนที่เป็นสีส้มๆนะครับยึดกับตัวลิ้นชักอีกทีพอประกอบกันแล้วก็จะเข้าล็อกกันได้พอดีนะครับถัดมาจะเป็นในส่วนของการเตรียมงานฝาลิ้นชัก เราจะทำการติดลามิเนตเฉพาะด้านในก่อนที่จะยึดตัวฝาเข้ากับตัวลิ้นชัก การติดเราก็ยึดด้วยกาวยางนะครับ หลังจากนั้นก็รีดอากาศออกด้วยแผ่นไม้นะครับ แล้วก็ตกแต่งขอบให้เรียบร้อย ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็ได้เวลายึดตัวฝาเข้ากับตัวลิ้นชัก อันดับแรกเราต้องถอดตัวลิ้นชักออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ทากาวให้เต็มพื้นที่ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวลิ้นชักกลับไปที่เดิมนะครับ หลังจากนั้นก็นำแผ่นฝาที่เราเตรียมไว้นะครับ เข้ามา fitting เตรียมประกบ ในขั้นตอนนี้ค่อนข้างจะใช้เวลาแล้วก็ใช้ความละเอียดอย่างสูงนะครับ เพื่อจะให้ได้ตำแหน่งที่ต้องการ เมื่อได้ตำแหน่งแล้วเราก็ยึดด้วยตะปูนะครับ แล้วก็ยิงซ้ำอีกทีด้วยน็อตนะครับ เพื่อให้แผ่นทั้งสองชิ้นแนบสนิทชิดกัน เมื่อติดจนครบทุกบานแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างชัดขึ้นทุกทีนะครับสำหรับโต๊ะกลางครัวของเรา ตอนต่อไปเราจะทำอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ